สุดจัดประหลัดบอก งามหลายโปรไฟล์ดอกหว่า เห็นแล้วอยากหยิกอยากหยอกอยาก
สวัสดีนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวแตรกันนะครับ ของ 70 ของเราเองนะครับ ไปกันเลยครับ นี่ครับเป็นแตรหนึ่งปากนะครับ โอ้ สองปากนะครับ หนึ่งตัวครับ เป็นบ้านโป่งโมเองนะครับ แล้วเรามาดูปั๊มลมกันเลยนะครับ ปั๊มลมตัวนี้ ปั๊มลมอะไรนี่แหละครับ จำไม่ได้นะครับ ซึ่งมีตัวตัดด้วยนะครับ เนี่ยครับ ถ้าเราดึงสีแดงๆ นี้ ปั๊มก็จะทำงานนะครับ ปั๊มสองตัวนะครับ ปั๊มลมเร็วๆ เลยนะครับ แล้วก็ถังนะครับเนี่ย เสียงเดี๋ยวขึ้นไว้ให้นะครับ พอดีว่าตอนนี้ลมหมดนะครับ นี่ครับก็เป็นของ 70 นะครับ อันนี้มัน 70 ขยายปากเป็น 95 นะครับ ครับ สวิตช์กดแตรนะครับ ลมหมดนะครับ ลมหมด เดี๋ยวขึ้นคลิปให้นะครับ ตอนลมประมาณ ลมน้อยมากครับ มันก็เลยไม่ค่อยดังนะครับ ในคลิป รอชมครับ อันนี้ก็มีท็อปเปอร์ด้วยนะครับ ไว้เป่ากรองครับ ประมาณนี้นะครับ นะ พี่น้องนะ ช่องเราก็เป็นผู้ถ่ายทำนะครับ นี่นะครับ โดยรวมของคันนี้นะครับ สวยๆ เลยครับ นี่ ขยายปากนะครับคันนี้ ขอจบคลิปกันเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ